สวัสดีผู้เล่นชาว Arena Breakout ทุกท่าน วันนี้เราก็อยู่ในเกม Arena Breakout Infinite กันอีกเช่นเคย ในวันนี้ผมได้มีโอกาสมาจับปืนเจ้า AEK แล้วเราไปลงด่าน Armory Map แสนกัน โดยการแต่งตัววันนี้ของผมก็จะใส่เซตห้านะครับ ก็ต้องแต่งเหนียวๆหน่อยนะครับ เพราะว่าใช้ปืนดี และลูกกระสุนผมก็จะใส่เป็นลูกสี่นะครับ เจาะก่อลูกสี่ก็คือจะมีแม็กสำรองแม็กห้าสิบนะครับ ใส่ลูกสามและลูกสี่ก็ใส่แม็กสามสิบเอานะครับ ไปดูกันครับว่าคลิปนี้ผมจะสามารถยิงใครได้หรือเปล่า แล้วก็จะได้ขึ้นไหมในคลังแสงแมปแสนนี้ ที่แรกผมล็อกอยู่เลยแล้วผม peek ไปดูฝั่งตรงข้ามได้ยินเสียงมันยิงบอทไง เลย peek ไปดู เสียงหลุดแก๊กทีเดียวแค่นั้นแหละเฮีย
อย่าอย่ารีบไป safe อยู่แถวๆนี้ก่อน
ไปแล้ว
ไม่ได้ไป safe ไป first first เลย
ห้องแดง
เฮ้ยมันโดดว่ะ อ่า มันต้องได้ปลามั้ง
เผื่อแม่งชอบเผื่อแม่งดัน ดัน
ปืนอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนลง
ฮะ
有人冲过来了，你妈我卡了，我操！
ตายตัวนึง
เพื่อนโดนยิงตายไปแล้ว
อืม เจ้าเหนียวมา ผมยิงมันตายตัวนึง
เฮ้ยก้าในนี้มีระเบิดสามลูกอ่ะเก็บไม่ได้ไม่มีเขา
โอเคโอเคเดี๋ยวไปเก็บเดี๋ยว
ใช่ตรงบันไดแดงวันที่ตาย
ใช่ เออใช่ตรงบันไดแดงมันลงมาจะมาบันไดกลาง
ตรงนู้นเลย เออ
เพื่อนไปหวันละ
ห้าวไง ไม่ได้
มันตายตรงไหนวะ
มันตายตรงบันไดแดงทางออกไปบันไดแดง
แล้วใครไป search ไอ้ safe กลางตอนไหนวะเนี่ย
ตายปากประตู เฮ้ย
โดดปะ
เสียงวิ่งกุ๊กกุ๊กอยู่เลย
safe
เฮ้ย
ใครบา
พี่ป่าพี่ป่าพี่ป่า
ไม่สำลัก ประตูนั่น
โอ้ตายตายกันแล้วตายกันแล้ว
ห้องมุมพี่
ตายให้หมดแต่เฟิร์สเอาปืนมันไปยิงว่ะ
ไม่ไม่ผมจะไปกับกากไปกับกาก
ปืนจีน ไปไหน
กล้าไปนู่นแล้วผมต้องตาม
เล่นเล่นแดงให้ก็ได้
ตามบอส
ไม่ผมมาดูนี่เฉยมันมันอยู่ห้องมุมเมื่อกี้มันยัด control
ไอ
เดินวิ่งไปป่ะพี่เทน
พยาบาลขึ้นมายัดเหรอ
วิ่งมา
วิ่งกลับเหรอ
โดน เฮ้ยไม่ใช่ทุย บนหัวแดงอะแต่ว่าไม่แน่ใจว่ะ หยิบหมวกไอ้จีนมาใส่แล้วหูดับ
ผมก็หูดับ ปาเนียน ห้องคู่ห้องคู่ ตายตัวนี้
อุ้ยตายกันอีกแล้วตายกัน
ผมยิงตายตัวนี้ โดดลงมาโดดหนีไอ้หนูขึ้นมั้งไม่แน่ใจว่ะ
ปาแก๊สดักหนูอะ
เล็บกลางคนหรือบอท ตายเยอะนะ วิ่งอยู่ไหนวะเมื่อกี้ ข้างบนข้างบน
บนไหน
ห้องคู่ อุ้ยเห็นหัวแวบ
อยู่ห้องคู่เลยใช่ไหม
ๆใช่อยู่บันไดอ่ะ
บันไดกลางใช่ไหม
ใช่ใช่ โดดมาห้องมุมห้องมุม เข้าปะ
ห้องคู่เจ็บห้องคู่เจ็บ
โอ้ยเฮีย ตกไม่เข้าไอ้นี่ว่ะ
อยู่บันไดกลาง มันเจ็บนั่นน่ะ
แดงน่าจะแดง
เสียงมันเจ็บอ่ะ
อีกมีตัวมีตัวมีตัว
เจ็บ
เฮ้ย
ตายสองตายสอง
ตัวตัวที่ผมยิงเมื่อกี้ตาย
ตายสองตัวแล้ว
ข้างบนใครเจ็บอ่ะ
ผมเจ็บผมเจ็บ
หนูจะขึ้นไม่เอ่ย
ตัดแผลแป๊บ
คนหรือบอทวะ บอท ใคร search ของปะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ผม search
ข้างล่างวิ่งไปทางออกปะวะ หรือบอทวะ
ข้างล่างไม่มียิงเด็กใส่ขึ้นมาแล้วอ่ะ
อ๋อไอ้เหี้ยนี่ของดีด้วยยา ตัวที่ผมยิงไง โดดลงมาโดนยัด
ต้องโหลด
โอ้ไม่เอาแม็กพอยัง ไปแล้วหนึ่ง ทิ้งละ แปดแสนเก้าแสน
เก้าแสนเนาะเออเก้าแสนพี่เคยได้ลูกแดง พี่เก็บไปเล่นหกสิบไงตอนนั้น
ก็เลยมาเล่นตัวนี้ให้มันขึ้นซะหน่อย
เฮ้ย save ฟรีพี่นะเว้ย save ฟรีพี่นะเว้ย เพราะมันสี่ช่องกับพริบ บึ๊บ
เฮียเงียบจัด
แสดงว่ามันไม่ได้วิ่งยัดกันในตานี้
โดดปะ
เออเงียบเลย
ถ้าจะเดินต้องเคลียร์บอทนะต้องรอให้มีตีบวกก่อนเนาะ
มันร้อยมันยิงกันตายสักตี้สองตี้
ใช่ร้อยมันมีร้อยมันบวกกันก่อนอะ
ที่มีเสียงเอื้อเอื้อสักสามสี่คนหน่อย
เราจะได้ไม่มีเติร์กหลัง
มีปะ
เดี๋ยวเคลียร์เชื่อมก่อน
แม่งก็แอบอยู่ตัวยูปะ
มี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 ผมเห็นแล้วเชื่อมแม่งล็อก
ห้องเชื่อมเหรอ
เจ็บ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 เข้าหัว
ตรงไหนเชื่อมเหรอหรืออยู่
ตายตายตาย
จะเฟิร์สลบ
ยาวยาว
โอ้ไม่ถึง
มันเจ็บมันเจ็บ
ยาวหลังกล่องอ่ะ ไม่ถึง
หลังกล้องสุดทางเลยเหรอ
สุดทางเลยครับ
มันเจ็บมันเจ็บ
โอ้ยตรงผมตรงผม
ตายตัวหนึ่งตายตัวหนึ่ง
เฮียผมล้มว่ะ เออฉันล้ม
สุดทางตายปะ
ตายตาย
มันมาตรงนี้แต่เมื่อไหร่วะ
อุ้ยใครยิง อุ้ยช่วยหน่อย โอ้
ตายตาย
ชุบแน่
น่าจะหมด
ทานยาก่อนได้นะ
ผมดำสามอ่ะ
ผมเหลือครึ่งหลอดผมเหลือครึ่งหลอด
ผมไม่เจ็บอะไรเดี๋ยวผมไล่เคลียร์ไล่เช็คให้
ดำสามจะเฟิร์ส
มันมาหลังผมได้ไงวะ
จะเฟิร์สปล่อยปล่อยให้มันมาอัดตูดผมไอ้เหี้ย เหี้ยผมหันมาสวนตายเหี้ย
โอ้ในห้องสมุดมีอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้ดีนะผม สวนทัน
มันมาอัดตูดผมได้ไงวะ
นั่นเลยผมวิ่งอ้อมก่อนเลยอะ บอกอยู่สุดทาง
เอ็นใครอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ใครตา
ไปมา
ผมกดผิดกด
โอ้โห
เกือบตายจะกดกด วี กด วี ไปกดอะไรโดนอะไรไม่รู้เนี่ย ตัวละครมันก็แอกแอกแอกไอจะตายเลย
เฟิร์สแม่งจะฆ่ากูอย่างเดียวเลยเหี้ยวันนี้ ปล่อยแม่งมายิงตูดผมฟรีเลยเหี้ย
ผมมาโดนยิงตูดก่อนคนแรกเลย มีไอ้นี่ให้ปะอะไรว่า painkiller อ่ะผมไม่มีไอ้นี่แล้ว ไม่มีผ่าแล้ว
ที่พื้น
ใครกินยา
พี่พี่ ดึงของแต่งมันก็ได้นะก็
จริงเดี๋ยว
เอา
น่าจะน่าจะเคลียร์ป่ะ
เฮีย
อะไรเหลืออะไรบ้างเนี่ย
เอ้าอันนี้ศพไหนอะ พี่เทนยิงเหรอ
เออ
นี่นี่มาดึงศพนี้ก็ได้
ได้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 อยู่ได้อยู่เอาเลยเอาเลย
ไม่นั่นผมดึงมาแล้วไง
ดึงไปเลย เดี๋ยวพี่ก็ไล่หาไปเรื่อย
นี่นี่ เอาหมวกไปขายก็ได้นะเนี่ย
อะไรก็
ผมดึงมาเนี่ย
หมวกอะไร โอ้เอา เอาก็ได้วะ
นี่น่าจะผมยิง ล็อกไอ้นี่มันไว้ก่อน ปัก ก่อน
มีตัวไหน เก็บกักบอทก็ได้ไว้เฮีย เดี๋ยว
เดี๋ยวผมมันจะไล่เก็บกักบอทเนี่ย
โอ้ยไล่เซิร์ชใจเย็น ไล่ search เลย
ไล่เก็บกักบอทดีกว่าเนี่ย
เกือบไม่ได้ขึ้นแล้วเฮีย
ผมนี่ล้มแล้ว ดีนะมันไม่ซ้ำ มันยังใจดีอยู่
เนี่ยไม่มีกระเป๋าแบบตึงๆเลยวะ
ใช่
ไอ้ข้างบนห้องคู่มีของม่วงอยู่เต็มอยู่นะ ออก
เฮ้ย
เฮ้ย
คนละบอทอ่ะ
โอ้ยดำอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยหมด โอ้ยใคร
สี่นาที
ใครมีพาบ้าง
ไม่มีอ่ะ
มีมีผม
เอาไอ้นี่เอาไอ้นี่ไปแดกเลย
แล้วมีมีอยู่ได้ painkiller มาหนึ่งหลอดสองหลอดแล้ว
ไอ้เหี้ย
มีกระเป๋าตัวไหนที่มันใหญ่กว่านี้ไหม
อะไรวะ
เอาวะพอได้ค่ากระสุน
ของม่วงเต็มเลยนะข้างบนอ่ะ
ไม่มีกระเป๋า
ห้องไหม
เออไง เนี่ยห้องห้องพยาบาลบนนี่ก็มีของม่วง หนึ่งชิ้น ห้องไอ้นี่ก็มี สองชิ้นโอ้แต่ชิ้นมันใหญ่อะหกช่องไอ้ที่เลื่อยสองหมื่นห้า
มันไม่คิดจะเอากระเป๋าอย่างอื่นมานอกจากกระเป๋าอันนี้หรอ
เอาบอท
ตี้มันห่วยอ่ะ
เออ
เหี้ยแม่งเอาของบอทมาเลย เหี้ยทีหนึ่งนาทีห้าสิบ
เก็บกักจะได้เต็มก่อนแล้วตอนนี้
กระสุนน่ะฉกไปเดี๋ยวพวกกระสุน เอ็ม สิบหก ม่วงก็ขายแพงนะ
ออกไหนเนี่ย
ล่างนะอย่าลืม
ออกล่างรถถังอะ
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
มีกักดีๆออกดีกว่า